สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำโคมลอยนะคะ โดยมีขั้นตอนกระบวนการดังนี้ค่ะ
ขั้นเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ลวด 2. กาว 3. มีด 4. กรรไกร 5. กระดาษ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำตัวโคมลอยนะคะ การทำตัวโคมลอยก็คือเริ่มจากการนำกระดาษมาเรียงกัน 3 แผ่นครึ่งค่ะ โดยที่ติดกาวทั้ง 3 แผ่นเลยนะคะ ให้ติดเป็นทรงกระบอกค่ะ แล้วก็ติดเลยนะคะ จะได้อยู่ 2 แผ่นนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา 2 แผ่นมาประกบกันค่ะ เราจะติดกาวสลับกันไปนะคะ ค่ะ จากนั้นก็กลับด้านนะคะ เอาวัสดุอุปกรณ์ที่หนักนะคะ เอามาวางทับไว้เพื่อไม่ให้กระดาษยับนะคะ แล้วก็ติดกาวอีกหนึ่งด้านค่ะ ค่ะสำหรับขอบระยะการทำนะคะ ประมาณ1 เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ก็ได้ตัวโคมมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ติดตูดโคมค่ะ โดยการพับครึ่งไปประมาณ 5 นิ้วนะคะ จากนั้นก็ ออกนะคะ แล้วก็ตัดมุม ค่ะ นี่ก็คือกระดาษที่เราตัดออกมาครึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดเป็นตูดโคมนะคะ โดยเริ่มที่ติดกาวด้านข้างของกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะเว้นช่วงกาวไว้ประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ เพื่อทำมุมของขอบโคมนะคะ เราก็เอามีดมาทับเหมือนเดิม ให้กระดาษไม่ยับนะคะ แล้วก็ติดเหมือนเดิม จากนั้นมันก็จะเหลือกระดาษเศษนิดนึงนะคะ เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดด้านนี้ เพื่อทำมุมของมันนะคะ ก็จะได้โคมออกมาในรูปแบบที่สวยงาม เท่านี้นะคะ เราก็จะได้โคมที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาขอบโคมที่ได้นะคะ เราก็จะเอามาติดตรงขอบโคมตรงนี้ แล้วก็พับให้สวยงาม